รถทุกคันที่ออกวิ่งบนท้องถนนและใช้ทางร่วมกันกับคนอื่นจำเป็นจะต้องมีกรมธรรม์ประกันภัยสองฉบับนะคะ นั่นก็คือพรบประกันภาคบังคับกับสองก็คือประกันภาคสมัครใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันชั้นหนึ่ง สองบวกสามบวก หรือว่าประเภทสามก็ตามนะคะ เพราะการเกิดอุบัติเหตุในแต่ละครั้งไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะคนที่บาดเจ็บหรือคนที่โดนชนเท่านั้นนะคะ แต่อาจจะรวมไปถึงครอบครัวที่อยู่ข้างหลังด้วยนะคะ ส่วนรถคู่กรณีที่เป็นฝ่ายถูกหรือว่าเป็นฝ่ายผิดหากไม่มีประกันภาคสมัครใจ ก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันค่ะ ต้องวิ่งหาเงินมาซ่อมรถเราและหาเงินมาซ่อมรถให้กับคู่กรณีนะคะ เพราะฉะนั้นพรบและประกันภาคสมัครใจสำคัญมากๆนะคะ พรบแก้หลักร้อยและประกันภาคสมัครใจอย่างน้อยๆ ประกันชั้นสามต้องมีติดรถไว้นะคะ ด้วยความห่วงใยครูพิลีที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ